ปลาสอย
เฮ้ยปลากุม
กุม
ปลากุมตัวงามๆพี่น้อง
นี่ปลาหางแดงติ
ปลาตัวใหญ่อยู่เด้อนี่นั่นดิมันตาบอดบ่นะ <laughs> เอ้า
ปลานาง
ปลานางติ
เออ
โอ้ยบ่แม่นตาบอดบ่น้อบาดนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้แซ่บ
แหของกันเป็นปุ่ม เอา
อ่ะนี่ครับพี่น้องผลงาน หว่านแห เก็บมะเขือค่ายครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงปลานะเพิ่นดอก <laughs> ลงปลาก็ได้บ่ได้กินปลา
สวยงาม มีปลาบ่พี่น้อง
ว่าสิมาเล่นน้ำมันคือบ่ได้ว่าสิมาไทย
<laughs> เก็บมะเขือแล้วค่ายอยากมาเล่นน้ำพะนะ
บ่ว่าสิไทยซ้ำ
ฮะ เอาคือออก
ตัวน้อย
เอ้ยมันเต้นถือกหม่องบ่เนาะ <laughs> ขาดหลาย
พุ่นไป
พุ่นน่ะ
ตัวน้อย
อู้ตัวใหญ่สิหลายอยู่ซั่นพุ่นแล้วนั่นสัตว์ออกอีกแล้ว
เห็นตัวนึงแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เอาคือไปดีแท้
ไปยัง
ฮะ
ปลากุม
ฮะ
กุมมันปลาสอย
เฮ้ยปลากุม
กุม
ปลากุมตัวงามๆพี่น้อง
นี่ปลาหางแดงติ
ปลาตัวใหญ่อยู่เด้อนี่
ปลาหางแดงติ
อีกตัวหนึง
สี่ตัวมันปล่อยแต่ตัวนี้
ตัวนั้นปล่อยตัวนั้น เอ้านี่เดี๋ยวตัวนึงนี่ปลาเจ
ย่อใส่กับบ่มา
<laughs> เอาหมานหมานพี่น้องหมาน
ปล่อยใส่ตัวนี้เอ้า เนี่ยของกัน โอ้แรงเขาเป็นปุ่มเหมือนกัน โอ้คือเย็นดีจ้ะ โอ้ยมีแห้ง
<laughs> จะของบ่ของหังลงอยากลงหลาย
ของในเหียมันเพียวของเผาแต่กล่อม
เฮ้ย นั่นดิมันตาบอดบ่นะ <laughs> เอ้า
ปลานาง
ปลานางติ
เออ
โอ้ยบ่แม่นตาบอดบ่น้อบาดนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้แซ่บ
แหของกันเป็นปุ่ม เอา
ตัวนึง
เดี๋ยว
เบิ่งมันห้องของกันยังแบบใดโอ้
โอ้ขาดสีได้เนาะ มันคือเก่าพี่น้อง
โอ้แดดดีครับ
แตกดีแตกดีแล้วยอดไผ่นั่น <laughs> ไปเล่งเอาตั้งแต่งาไผ่
บ่ต่ำติ๊กต่ำตักก็ให้ดีดีใจเว้ย
มี เห็นอยู่ขาวๆ เด้
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ไปตื้มกันตัว
อ่ะนี่ครับพี่น้องผลงาน วันเฮีย เก็บเขือไข่ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงปลานะเพิ่นดอก <laughs> ลงปลาก็ได้บ่ได้กินปลา เฮียนใดก็ยินแต่เสียงฝักลาบเด้อพี่น้องฝักลาบปลา เก็บบักเขือคล้ายๆก็เลยไปเล่นน้ำพี่น้องวันเฮีย 2-3 เที่ย ได้ปิ้ง <laughs> เพิ่นโอ้มันดีพี่น้องปลากุมปลานาง มันดีแท้ๆ บ่ได้เสียเงินวันทั้งพุ่นเฮาก็มาวันอยู่ธรรมชาตินี่แหละ บ่ได้ปิ้ง มื้ออื่นพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อใดจังสิตัดลง <laughs> นี่ก็เบิ่ง โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ปิ้งหวานๆ บ่คั่วขี้ครับ ปิ้งแบบบ่คั่วขี้
มันเป็นจังซั่นเนาะ
พอได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
บ่คันเว้าที่
แล้วแลง
บ่เป็นหยังเด้เว้าไปเว้ามามันสิเป็น เอาแม่รู้
โอ้ บ่แม่นข้าวใหม่ปลามันพี่น้องข้าวเก่ากับมันพุ่น จดจัดจดจัดเลย จดจัดจดจัดเลย
กกหนาบ่ล่ะ